โอ้ยางออกดีจังเลยครับออกจนล้นถ้วย หยอดน้ำกรดก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แทงลงไปนี่ถึงก้นถ้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ยางออกดีมากครับช่วงนี้อากาศเย็นๆนะครับ ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับ หยอดน้ำกรดแล้วก็กวนนะครับ ควรต้องกวนให้มันดีๆนะครับกวนให้ทั่วจนถึงก้นถ้วยนะครับ เติมน้ำกรดอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรากวนดีหยอดน้ำกรด ให้มันถูกส่วนนะครับ ยางก็จะ จับตัว เป็นก้อนดีนะครับเนี่ยแข็งแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือ มีดที่แล้วนะครับ นะครับ เนียนๆเลยครับ